วันนี้ฝากดีด้าได้สุดๆด้วยบุฟเฟ่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท โทรฟรี แปดถึงสิบหก นาฬิกา สมัครก่อน สามสิบ เมษายนนี้
พระนครฟิล์มภูมิใจเสนอกองพลจากฟากฟ้า รวมพลทะเลคลั่งสั่นสถานมหาสมุทรเทสะเทือนสมุทรหาสถานแผ่นดิน พระเด็กเสือไก่วอก
เฮ้ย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 มันไรแล้วกู มา มาไทยนะไม่อยาก
สิบเก้า เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์
พ่อแม่ลูกดูแฟมิลี่นะพ่อแม่ลูกดูแฟมิลี่นะ คนทานเนื้อไทยจริงใจใช้งาน แฟมิลี่ดีเนี่ยรักตายเลย
คลินิกเคลียร์หนึ่งในผู้นำด้านการขจัดรังแค วันนี้คลินิกเคลียร์ใหม่ล่าสุด ขจัดรังแคจากต้นเหตุ และดูแลสุขภาพหนังศีรษะให้ดีขึ้น ด้วยสูตรบำรุงพิเศษมีมอยเจอไรเซอร์มากกว่า สิบ เท่า ให้การบำรุงอย่างล้ำลึกเพื่อสุขภาพหนังศีรษะที่ดีขึ้น หมดห่วงเรื่องรังแค ให้คุณใกล้อย่างมั่นใจ คลินิกเคลียร์ใหม่ล่าสุดเพื่อหนังศีรษะสุขภาพดี จุดจบของรังแค
ไม่ต้องเทียบแล้วมาบิ๊กซีดีกว่าถูกชัวร์ กล่องจัมโบ้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท องุ่นแดงนอกกิโลกรัมละเก้าสิบแปดบาทฉลองสงกรานต์ สิบสองถึงสิบสาม เมษายนนี้รับคูปองส่วนลด ยี่สิบ บาทเมื่อซื้อครบ สี่ร้อย บาทถูกชัวร์ที่บิ๊กซี สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนนี้
เพื่อนผมเยอะ ที่ไหนก็มี เพื่อนเราทั้งนั้น
ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันเดียวที่คนไทย สิบเจ็ด จังหวัด สี่สิบ เขตเลือกตั้ง จะต้องออกมารวมพลังไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอีกครั้ง เลือกผู้แทนที่คุณรักมาบริหารบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า ด้วยการประทับตรายาง หรือใช้ปากกากากบาทในช่องผู้สมัครที่ต้องการ อาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น เลือกตั้งเป็นหน้าที่เลือกคนดีบริหารบ้านเมือง กกตสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เป๊ปซี่และ Dream World ร่วมฉลองปิดเทอม สนุกกันทั้งครอบครัว กับโชว์พิเศษมากมาย สามฝาเป๊ปซี่ลดบัตรรวมเครื่องเล่นได้ ห้าสิบ บาท วันนี้ถึง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ Dream World
รายการชิงช้าสวรรค์ร่วมกับแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมหอมติดทนนานแจกโชคแก่ผู้ชมทางบ้านเพียงลอกสติ๊กเกอร์บนฝาผลิตภัณฑ์ขนาดใดสีใดก็ได้พร้อมระบุสโลแกนแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมหอมติดทนนานลงบนกระดาษแล้วเขียนชื่อที่อยู่ของท่านใส่ซองติดแสตมป์ส่งมาที่รายการชิงช้าสวรรค์ตู้บนสองสะพานใหม่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสองหนึ่งทุกสัปดาห์ลุ้นสอยดาวรับรางวัลมากมายและทุกๆสามเดือนจับรางวัลใหญ่ทองคำหนักสิบบาทหมดเขตรับชิ้นส่วนสิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ารีบๆส่งมาเยอะๆนะครับโชคใหญ่กำลังรอคุณอยู่
หกสิบ ปี นานเพียงไรแล้วที่เราได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานไม่เคยว่างเว้น ณ วันนี้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดในโลก เนื่องในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ขอเชิญร่วมกันประดับธงและตราสัญลักษณ์ตลอดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พร้อมกันทั่วประเทศ
ผ้าสะอาดสะอาดจังเลยอ่ะ นุ่มๆเนาะกลิ่นหอมหอม ใช้น้ำยา ใช้เป่าซอฟค่ะ
เป่าซอฟใหม่สูตร Soft and Relax ผงซักฟอกผสมผสานปรับผ้านุ่มหอมผ่อนคลาย
เดียว
ได้เลยเป่าซอฟใหม่
เป่าพลังสะอาด
พี่ไฟมันเสียจริงๆพี่ เนี่ยมันเสียจริงๆแล้วไฟมันเสียจริงๆ
หลอดไฟออสแตรมเถอะครับ คุณภาพคงที่ตลอดการใช้งาน
ใหม่ Shower to Shower Triple Fresh รวมสามพลังสดชื่นจากแป้งเย็นโรลออนและโคโลนในหนึ่งเดียว
เป็นไงล่ะ
สดชื่นกว่าเดิมนะ
คือได้แล้ว
ใหม่ Shower to Shower Triple Fresh
ประเพณีสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ทุกคนจะกลับบ้านไปหาพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ เพื่อทำพิธีรดน้ำดำหัว ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิต เป็นวันที่ครอบครัวจะได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา หรือที่เราเรียกกันว่าวันครอบครัว สงกรานต์สนุกได้ไม่มีแอลกอฮอล์
One two เฮ้ยปัน
อยู่ไหน
อยู่กับเพื่อน
คิดถึงเราปะ
อืม
เอออะไร
คิดถึง
ช้าช้าชัดชัด
คิดถึง
คิดถึงเรารักปะ
ก็รัก
เราก็ต้องทำไงอ่ะ
จุ๊บจุ๊บ
ไม่ได้ยินน่ะ
จุ๊บจุ๊บ
คุยไปเลย นาทีแรก สาม บาท นาทีที่ สอง หนึ่ง บาท นาทีที่ สาม หนึ่ง บาท แล้วฟรีจนกว่าจะว่าง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรารักแค่ไหนอ่ะ
ก่อน สามสิบเมษายนนี้ เฉพาะผู้ใช้ เอ ไอ เอส วันทูคอล
กี้ชอบรูปนี้จังค่ะ เบื้องหลังผิวสวยของกี้อยู่ที่ iNew ค่ะ ก็ใช้ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าตั้งครรภ์เลย ตอนท้องตอนนี้ตอนไหน กี้ก็ไม่กลัวเรื่องผิวแตกลายค่ะ
ไอนิวทาตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ช่วยป้องกันผิวท้องลาย
โออิชิรวยฟ้าผ่าภาคสองรวยหมื่นทุกวัน รวยล้านทุกเดือน หากคุณคือผู้โชคดี ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาท จะถึงมือคุณภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โออิชิแจกจริง หมดเขต หก มิถุนายนนี้
ไบคอนเขียวขอแนะนำสูตรไร้กลิ่น
ด้วยพลัง ไอ พี ที ขนาดแมลงสาบยังตาย แล้วยุงจะไปเหลืออะไร พบกับสองสูตรไบก้อนเขียว และไบก้อนเขียวไร้กลิ่นไบก้อนพลังในมือคุณ